เอาอย่างนี้เอางี้ไม่เป็นการเสียเวลาเอาเราเราเรามีเพลงเพลงอะไรเพลงคู่ๆกันที่แบบ
เออเออใช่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 
รักควรมีสองคน
เออ
บอแมนบ่เจ้า
อะ
ได้ได้
หมายถึงว่าฉันยืนอยู่กลางฉันกับว่าหลุดสีเหลือกผู้ใดเองสิแม่
ได้อ๋อ
รักควรมีสองคน
เออ
ได้คือกันได้คือกัน
บอบอบอหมายถึงเอาเอาเพลงเอาเพลงคู่นี่แหละเพลงไหนอะ เออบอ
นักกุฏิหมายถึงว่าเรียนได้บอ
หน่อยหน่อยถามว่าถามข่อยแน่
เอา
เอาอย่างนี้
เอายังไงครับ
เอาเป็นเพลงคู่ดีกว่าเป็นเพลงไหนดีคะพี่มาร์ค
บางที
เป็นเพลง
วันนี้เราไม่มีสคริปต์เราเลียวจริงๆ
บอกซื้อๆว่าต้องออกสินก็ได้ดอก
โอ้ยมันโอ้ยโอ้ยบัดนี้เถียมีลำเลียงอยู่เด้มือนี่มันบ่
เอาลำเลืองบอกครับ
บ่ทันได้หอดย่ามมันซื้อมันออกศีลก่อน
โอเคครับเอาถ้าฟังลำเลือง
เอา
นุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลืออยู่บ่
เรวัตตะ
อ่าโอเค
ก็ได้
เรวัตะ
ฮักนะ
เออ
ลีลาวดี นะครับเดี๋ยวจังฟังหักน้องคนเดียว
ครับ
ไอ้เราแก่มาเรามาดิไอ้น้อยไอ้น้อย
ฮักน้องฮักน้องคนเดียว
เกาหัวอยู่
เอาเดี๋ยวขอให้ไอเรวัตกับ ลีลาวดี
ได้ค่ะ เพลงหนาจะมาลอง
เดี๋ยว เดี๋ยวกระหม่อมขออนุญาตไปเฝ้าเขาสวนก่อนนะครับ
ได้ค่ะท่านทหาร
อีกหน่อยล่ำเลืองว่าท่านว่า
องค์ชายจะไหนจะมาพูดหน่อยเถอะ
ไงมองเดียวเนาะ
องค์ชาย
ครับ ปาดมณีองค์หญิง ทรงพระงามเป็นพิเศษนะครับ
แต่งแต่ง
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
สูงอีหลี เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสัน ก็ให้ยืนยันได้บ่นอนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
หุยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ลาเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
เสียอยู่ จังเป็นเพิ่ นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำมือพี่
อายหักเจ้าอีหลี
อีหลีบอก
ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
เอียงนะบ่ชัดบ่ไหม เรวัดหักไผ บ่ไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้
จ้า
ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวด
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
ี
ชื่อเรวตา
ลานางเอ้ย
อีหยัง
ท่านเป็นน้องหักอายให้เจ้าตายเป็นลิงแม่
อีหยังก่อ
ท่านเป็นน้องหักอายให้เจ้าตายเป็นลิงแม่
อ่า
อายสิเป็นงาใหม่เที่ยวสไลด์ <laughs> ดากลิง
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังเป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำมือพี่
อายหักเจ้าอีหลี
บ่เสือ
แอนอรดีอายเว้าจากใจ
เอียงนะบ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อแอนอรด
ยับีเข้ามา มีแนวบอกพี่ผู้บ่าวแอนอรดี เดี๋ยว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  เขาให้ร้องเพลงบ่แม่นต้องมาเฮ็ด เอ็ม วี บ่ต้องเฮ็ด เอ็ม วี ก็ได
จังสี่ล่ะเธอก็เป็นจังสี่ล่ะแอนเวลาไปเล่นหมองอื่นเธอก็เต็มที่ค่ะก็นี่อยู่
้
บัดเวลาเล่นกับฉันเธอบ่คอยเต็มที่เลยอ่ะจังสี่ฉันหาคาโตได้เลยเด้นี่
ถ้าสิมาหาค่าโตฉันบ่ได้
เออเจ้าเป็นหัวหน้าเนาะบัดใด
แมน
สวัสดีพี่อันตุโมมครับ
ว้าย
ว้าว
อ่า โต๊ะข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะ ข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะพี่สวัสดีพี่อันตุ้มโฮมด้วยนะคะ
โอ้ยเนาะว่าทำหน้าที่เป็นไดเนาะโอ้ยจะ
โอ้ย
โอ้
ได้นั่งนี้ละ โต๊ะ วี ไอ พี ได้ดิ
โอ้ยเนาะ เห็นว่ากระไดมาดูแลแขกเลย
นี่นะคะอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะวันนี้พี่อันตุ้มโฮมไม่เกียรติมา กินข้าวกับน้องแล้วก็มารวม
ครับผม
มอบความสุขความสนุกสนานให้กับพี่น้องในมือนี้นะคะโอ้ยอุตส่าห์ว่าอัน ข่อยเซียน เสื้อไผ่เพิ่นเจ้านั่นล่ะสวัสดีพี่อันตุ้มโฮมพะนะ
เอา เจ้ากับประกาศเป็น
เจ้าไม่รู้ช่วง เจ้าไม่รู้ <laughs> บ่รู้
น้อย อยู่ทางไอ้บ่
<laughs>
โอ้ย อ่า
หน่อยหน่อย มาผู้เดียว เราเอายังไงดี
เอาเดี๋ยวเอาเพลงคุยอีกเพลงหนึ่งกันแล้วกัน
ได้ได้ได้
อ่าบาง
เพลงยังจ้ะ
บางอันนี่
เพลงซ่า
เรียก เรวัตตะฮักลีลาวดีแล้ววันนี้ก็จะเป็นเรวัตตะลาฮักสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกัน
อ่า ค่ะ โอโอเคได้ค่ะ
แล้วเขาจังมาเตยจักช่วงหนึ่ง
ได้ได้ได้
นะคอยพบพอกับ
ถือว่าเป็นการซ้อมดนตรีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นกะแบบใหม่ๆเนาะค่ะเนาะช่วงนี้แบบ
ครับผม <laughs> มาฟังบทเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับ
วันนี้มีสิ่งใดผิดพลาดนะคะกราบขออภัยทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าจะเป็นจากทีมงานอาจารย์
ครับผม
ดนตรีเครื่องเสียงหรือแม้กระทั่งแอนเองนะคะก็กราบขออภัยด้วยแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือล้วนออกมาจากความตั้งใจนะคะ
ใช่ครับ
ขอให้พี่น้องมีความสุขกับไลฟ์สดในค่ำคืนนี้กันแล้วกันขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรที่มอบให้ด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่น้องครับ
รุ่น รุ่น
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ อยากสำได้สองเฮาก้าวผ่าน
ลาคำเอ๋ยแม่น้องบ่มักอายเลยโดนกัน
มีน้องอยู่เคียงข้างหักมันสิไหววันเฮ็ดหยังน้ออาย
ยานบุญบ่ถึงสองเฮาต่างกันสายแนนปันลู
อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอยอยู่ทรงแห่ใจ
อายบ่สู่เขา คนที่แม่เจ้าไม่ตาเอาไว้
เอาก็สร้างแม่อ้ออายแค่ทำไม ก็น้องมีใจ ให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวา
น้องสิพาลอยเลียบเราฟังหักแท้เสียงอีหยังบอกเกี่ยว
ง แม่เจ้าไล่อายนี
สิหอบผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
้ อายสิไปมองคนบ่เคียว
ลี อยู่เลือบใดสิซอกหาจอดพอ กำแพงชนชั้น กันหางสองเอาอดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้าดอกนอ
มีแต่สิไป เรวัดเปิดใจเปิดหักแล้วแม่นบ
หักเบิดใจบ่มีหยัง
่
ทอบุญอายบ่พอสิเป็นคู่เจ้า
ยินดีต้อนรับคุณพ่อกำนันกับคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
โอ้ยมาหอนแล้วครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ
โอ้ยอยู่ไกลๆนี่
กากะอยู่ส่วนกาละล่ะเอ้ยบ่ไปอยู่แก้มหมูหงดอก
เอามันอยู่นำกันได้คือเก่านั่นล่ะ
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือควา
น้องสิพาลอยเลียบเราฟังหักแท้สยางอีหยังบอกเกี่ยว
ง แม่เจ้าไล่อ้ายนี
สิหอบ่ผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
อีหลีบอ อ้ายสิไปมองคนบ่เที่ยว
เลียวเลือบใดสิซอกหา จดพอ กำแพงชนชั้นกันหักสองเอาอดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้าดอกนอ
มีแต่สิไป เรวัดเปิดใจเปิดหักแล้วแม่นบ
หักเบิดใจบ่มีหยัง
่
ทอบุญอายบ่พอ สิได้เป็น คู่เจ้า ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ เรวัตตะลาฮักนะครับบางอันนี้หักกันแล้วแต่ว่าบ่สมหวังกัน
ค่ะ
ก็เลยได้กลายเป็นล่าหักไปซะก่อนนะครับ
แม่น